ขายก็ห้าจะ
ลูกพี่ไผใจให้ขายเลยวันนี้
ห้าได้ไปนอนอยู่ดอนตะปูน้ำเล่า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวและควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล
ถ้ามีอะไรหนีมันไปนอนอยู่น้ำเล่า
มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พี่น้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือ
มองดีคือยังนี่เนาะ มองเลี้ยงแล้วดีคือยังเด้น้องสามน้อง
บ่ เดี๋ยวพาพี่พี่น้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้เปิดคลิปกับควายห้อยหมู
เดี๋ยวโคมนี่ไปขาย
โคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
ว้ายสองหมื่นเจ็ด
เฮ้
บ่เอาของแพงมาดอกมื้อนี้
สองหมื่นเจ็ด
แม่น
โอ้ยพี่น้องสองตัวน่ะ
ลูกเพชรลำโขงนี่นี่
โอ้ยลูกเพชรลำโขง
ให้เจ้าเสื่องหลอดเด้ เจ้าเสื่องหลอด
เพชรลำโขงพี่น้องสายเพชรลำโขงบ่ธรรมดาพี่น้อง
นั่นนั่นเอื้อยมันเอื้อยมันลูกเก่าเจริญนั่น
โอ้อยู่พุ่นอยู่รถพุ่นโอ้
สายก็เจ้า
โอ้เอื้ออีหลีนี่
มันก็สายพัฒนาเนาะ
โอ้สายพัฒนาพี่น้อง
เงินหน่อยก็
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
โอ้ยสองตัวนี่ปาโถยัดบ่พอต่อเนาะ
จะต่อหลายเด้อ ไปขาใช้งานกับกุ้ม
บ่พอต่อ ลูกแม่ลูกสาวงามสองเจ็ดปาดพี่น้องควายหอยหมูมื้อนี้
เราเสื่องมีใบมีหลอดเด้
อุ้ยสุดยอดสุดยอด
เราเสื่องตัวดีๆไป
เออ
เราเสื่องเสียสามพันสามพัน
ใจลูกดีเนาะควายตัวนี้เนาะ
ได้ลูกดีอยู่
นี่นี่พี่น้องสองเจ็ดเอาไปต่อยอดแม่เพิ่นก็งาม
มันมันมันเป็นข้วยขังคอก็คือบ่ได้ไปนอนตมนอนหยังมันเลยสุขภาพบ่ดีปานใด
แม่สูงร้อยสามสิบ โอเคเนาะ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยหมู
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง สองเจ็ดแม่ลูกลูกแม่ลูกงามพร้อมพี่น้องแม่สายพัฒนาแม่ต่อยอดได้เลยสบายให้ลูกงามงามแม่เพิ่นพี่น้องอ่ะ
คันบ่ถึงร้อยสี่สิบนั่น เอามาขึ้นกูได้หามมึงบักทหาร
เอาขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม
ครับ
ตัวใดนั่นบ่ควายเผือกนั่นบ่อืม
ซื้อแล้วกินไปเลยห้าร้อยนึงนั่นน่ะ ฮะ เอาไปบริหารบริหาร
ขออนุญาตลูกมาเบิ่งพอพันธุ์บักใหญ่พี่น้องเบิ่งอุ้ยเบิ่งหน้าตาตนโตพี่น้อง
หำ ร้อยสี่สองวัดโลด
สุดยอดสุดยอด
คันคันต่ำก็ร้อยสี่สิบมึงเอามาขึ้นกูกูให้มึงสี่หมื่น
ได้ขายเท่าไหร่นะตัวนั้น
ฮะ
ได้ขายไปเท่าไหร่
ห้องหลายอยู่แล้วอาจารย์ห้องบักหลายแล้วห้องเป็นแสนหมดเจ้า มันสวยกับอ่อนมาเลยอ่อนมาเลย
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
อยากได้แสนสองครับ
สิบสองเนาะอุ้ยสายใดฮือ
เบิ่มครับ
ลูกเบิ่มอุ้ยพี่น้องมาเบิ่งควายหล่อควายใหญ่ควายงามสูงห้าหกได้บ่หก
ได้อยู่ครับ
ได้หกเนาะหกบวกเลยพี่น้องสูงร้อยหกบวก เอ้ยเบิ่งแข้งขาตนโตบักพร้าวเพิ่นสิบสองเพิ่นเปิดไว้สายพอพันเพิ่นมีซื้อบ่ฮือ เพิ่นมีซื้อบ่
มีอยู่
ซื้อว่าจังได๋ฮือ โบเจ้าโบโบร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะโบร้อยบู้ยเจ้าโบบู้ยใหญ่เลยพี่น้องเอ้าอยู่ไสล่ะหาหอยยุ่ย นี่บ่โอ้เดี๋ยวสิไปหาหอยเบิ่งโอ้ยเบิ่งตนโตพี่น้อง อุ้ยถ่ายเพิ่นพี่น้อง สิบสองเนี่ยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องปาด พูดน่ะควายใหญ่พอพันเจ้าโบอุ้ยสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องปาดพี่น้อง สุดยอดสุดยอดควายเพิ่นพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
สองห้าแปด
สองห้าแปด
สองห้าเจ็ดสอง
สองห้าเจ็ดสองพี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันเอาไปเป็นพอพัฒนาได้เลยพี่น้องควายตัวนี้สุดยอดสุดยอดพอพันบักใหญ่สิบสองเพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นได้พี่น้องโทรมาต่อรองเอาไปเข่าคอกสูงเธอเลยเฮ็ดคอกใหม่บ่จักกันคอกเตี้ยเนาะมันใหญ่มันสูงพี่น้องพูดอ่ะสุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆลูกมันมานครับผม ห้อยซ่า บ่สนบอกบักใหญ่นี่ <laughs> ขาดเลี้ยงแล้วอาจารย์ ควายงามหอยหมูพี่น้องพูดนะโตเป็นไงพี่น้อง ลูกละขออนุญาตสะดวกบ่ ขออนุญาตลูก อ่ะโอ้เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองอยู่เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ควายงามเพิ่นพี่น้องงามงามงามของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องควายตัวนี้ สมสมเพิ่นเว้าดังมันงามของเพิ่น สูงสูงร้อยสี่สิบสองที่บอกเพิ่นว่า ร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่นะครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ เนาะร้อยสี่สิบบวกเนาะเพิ่นว่า <laughs> อ่าร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ประกันร้อยสี่สิบ
เนาะร้อยสี่สิบบวกเนาะ งามเด้พี่น้องบ่ธรรมดาต้นโตเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องบักคูน้อยสายพัฒนาสายเผือกพี่น้องงามงามต้นโตดีดีงามครับพี่น้องเชื่องเชื่องโอ้โหเขาแก้วเล็บแก้ว เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ งามพี่น้องต้นโตดีดีควายตัวนี้พี่น้องรอคัก อ่าสายเผือกรอรอพี่น้องอ่ามาเบิ่งเพิ่นเปิดไว้เท่าใด เปิดไว้เท่าใดลูก
หกหมื่นห้าครับ
หกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้สายพัฒนาสายเผือกสายพอพันธุ์พี่น้องเอาไปเป็นคอคอพอขายพอพันธุ์งามอีหลีพี่น้องพูดล่ะหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้แม่ร้อยห้าสิบ สูงกว่าแม่แน่นอนเนาะเพราะว่าหัวตาหน่อยๆท่านนี้ร้อยสี่สิบบวกแล้วพี่น้องตัวนี้ บ่ธรรมดา พี่น้องโอเคหกสิบห้าเนาะอ่าขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
สองหนึ่งหนึ่งเก้า
สองหนึ่งหนึ่งเก้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเบอร์โทรนี้ได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องรอชมมาทางพี่มาหาหอยอยู่ก่อนพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรอง เอาสวัสดีครับมาแล้วสบ มาแล้วสบอุ้ยเพิ่นมาแล้วเด่นโอ้ปานกลาง <laughs> โอเคขออนุญาตลูก โอ้เพิ่นบ่ไทยบ่โอ้เพิ่นบ่สะดวกงามเนาะของเพิ่น เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูเบิ่งควายงามควายใหญ่เพิ่นทางพุ่นพี่น้องควายใหญ่ควายงามทางพุ่นใหญ่ใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยมาเบิ่งควายงามทางพี่น้องพุ่นน่ะ มีแต่งามมันผูกไว้พี่น้องควายห้อยหมูสายพัฒนาเพิ่นทางนั้นเด้พี่น้องทางพี่ เดี๋ยวมาขออนุญาตเพิ่นทางพี่อุ้ยควายงามขออนุญาตครับ สวยสมางามแต่ควายตัวนี้พี่น้อง สายใดครับตัวนี้
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก่าเจริญบุ้ยพี่น้องมาเบิ่งควายสายพัฒนา อันตัวนี้สายประกวดได้ได้นี่เนาะหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องแข้งขาหน้าตาได้เบิดวงเขาได้เบิดอ่องข้อชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยครบพี่น้อง สูงประมาณร้อยสามสิบเท่าไหร่ฮึ
สามหกครับ
ร้อยสามสิบหกบวกเลยเด้พี่น้องพูดอ่ะตนโตสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งหน้าตาหน้าสวยครับพี่น้อง สวยอีหลีพี่น้องแข้งขาบักเผาสวยเบิดพี่น้องอ่องข้อชัดเจนครับ เปิดจังไดครับ
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้ซื่อๆห้าหมื่นซื่อๆได้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้งามพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น อ่าเบิ่งถ่ายงามควายแม่สาวงามพี่น้อง พูดอะต้นโตดีครับพี่น้องพูดอะ ว้ายเข้าสนามประกวดได้เด้พี่น้องพูดอะเบิ่งย่าว่าหลานเลยพี่น้องสุดยอดสุดยอดห้าหมื่นซื่อๆเนาะ
ครับผม
ห้าหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้สายดังพร้อมพี่น้องผู้ใดสนใจขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
สามสี่เจ็ดเจ็ดครับ
สามสี่เจ็ดเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจฝากโทรมาต่อรองเอาควายงามไปฝากเอาไปเลี้ยงพี่น้องเขาคอกเขาฟาร์มไว้งามเบิดสุหม่องพี่น้องหาบอลตีอย่างพี่น้องอ่ะมองได้บ่งามวงมาเพิ่นว่างามอีหลีพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตห้าหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม เพิ่นหมานแล้วเด้นี่เพิ่นหมานแล้ว อันใส่ของหอยโอ่งบาดนี่ตัวใด ตัวนี้ แม่นเบิดบ่บักภูนี่ก็แม่นบ่หอยโอ่ง บักภูเปิดจังได
เปิดเก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นสายใดคือครับ โอ้ยบักภูตัวนี้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยบักภูบ่ธรรมดาพี่น้องพูดอ่ะ
กล้วยดีเนี่ย
โอ้ยเก้าหมื่นสายใดคือครับ
บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัยป้าดเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องรอครับพี่น้องป้าด อุ้ยเพิ่นได้แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์มาบ่ธรรมดาพี่น้องป้าดเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องบิ๊กอุทัยเพิ่นว่าสายบิ๊กอุทัยเบิ่งการยืนเพิ่นพี่น้องอุ้ยสายประกวดได้คือกันถ้าเต็มนี่ประกวดได้เลยพี่น้องควายตัวนี้รอครับ นี่เขาเอิ้นควายรอพี่น้องควายรอแข้งขาหางเครื่องอุ้ยดีเบิดพี่น้อง พ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์อย่างเดียวพี่น้องเบิ่งตนโตหน้าตาเขาเปิดกว้างครับพี่น้องอุ้ยรอครับพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเปิดไว้หก หกหมื่นเนาะ เพิ่นเปิดไว้หกหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะอุ้ยสุดยอดสุดยอดพูดอ่ะ งาม อ่ะ
มีไหนตื้มจังหวะ
ห้าหกเพิ่นเปิดไว้พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์พี่น้อง
ร้อยสามแปดท้องเจ็ดเดือน ถ้ามีคนเอาคน
<laughs>
ขายบ่เป็นเว้ย
ค่อยท้อง เอาขามีว่าไปเปลี่ยนกล้วยเขาว่า
งามพี่น้องอ่ะใส่เบอร์เดียวกันเนาะเบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
เบอร์เดียวกันสองตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ รอสวยอุ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม อ่ะ สุดยอดสุดยอด
สี่เดือน
<laughs> ของหอยโอ่งแม่ลูกนี่บ่
ขายแล้ว
โอ้ขายล่ะแม่ลูกของหอยหมูบ่
บอบอครับของเขาเจ้าซื้อกันแล้ว
โอ้มันซื้อกันแล้วตัวนี้เขาซื้อกันแล้วอ่ะนี่ควายงามเพิ่นพี่น้องทางผีแม่นเบิดของหอยโอ่งก็ขายล่ะ ของหอยโอ่งก็ได้ขายแล้วเพิ่นว่าอ่ะ งามเบิดควายงามเพิ่นมาผูกไว้พี่น้อง อ่ะไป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  เดี๋ยวสิไปหาหอยอยู่บ่ฮู้ว่าสิยังบ่เนาะ อ่ะ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมมันแล้วบ่ครับ <laughs> ยังเนาะอ่ะ
โอ้โห เก้าหมื่นครับ
มาแล้วบ่ห้อยเอก
ผู้ใดเข้ามาสู้ครับ
ว้าบ่ได้ข่าวมาทั่วซั่น เดี๋ยวไปหาห้อยสอนไปหาพ่อสอนอ่านพี่น้องมาเบิ่งควายพ่อสอน สวัสดีครับพ่อสอนได้จังไดมามื้อนี้
วันนี้ได้ตัวนี้ว่า
โอ้มันสายแขะเนาะ
แม่นครับ
สายแขะเด้พี่น้องควายสายแขะ
เพิ่นอายุสิบเจ็ดเดือนเลยครับผม
สิบเจ็ดเดือนเลยพี่น้องแค่แค่บ่พอร้อย
น้องเพิ่นน้องตัวนี้สามเดือนครับ
โอ้ได้น้องแล้ว
ครับผม
สามเดือน
ตัวนี้สูงร้อยสองเส้นครับ
บ่พอร้อยเนาะ ร้อยสองเส้น
ครับผม
โอ้ร้อยกับสองเส้นพี่น้องผมละนึกว่าบ่พอร้อย
ก็คือ เอาไปใส่แค่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้
เนาะเอาไปใส่สายพันธุ์
ครับผม
อ่าสายแขะ
ครับผม หางเพิ่นก็ดี
พัฒนาเป็นสายแขะ
สีเพิ่นก็ได้ครับตาแต้มแก้มจ้ำป้องตาเพิ่นได้ดีครับผม
ได้เบิดเนาะ ได้เบิดเนาะครบเลยพี่น้อง หนึ่งร้อยสองเซนนี่พี่น้องหนึ่งร้อยสองเซนพี่น้อง
ช่วงเพิ่นยาว ครับผม
หนึ่งจุดสองเมตร
จับเข่าข้อดีครับ
ความสูงเพิ่นเนาะอุ้ยสุดยอดสวยอัตลักษณ์ได้เบิดพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นสุดยอดแข้งขาเพิ่นสวยเบิดพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ
นมเพิ่นขึ้นนมสาวแล้วครับนมเพิ่น้
ความสูงเพิ่น โอ เริ่มสิเป็นสาวแล้ว
แม่นครับ
เตี้ยได้พี่น้องสายแคระเอาไปพัฒนาเป็นสายแคระแห้งหน่อยแห้งแพงเพิ่นว่าพูดอ่ะเอาใจพอดังๆ
ครับผม ไปใส่พอเผือกได้เลยครับ
โอเคเลยเนาะ
ครับผม
พอสอนเปิดไว้จังได
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
อุ้ยพี่น้องราคาสองหมื่นห้าพันห้าร้อย
ส่งฟรีจักร้อยกิโลครับ
ส่งฟรีร้อยโลเพิ่นว่าส่งฟรีร้อยโลจากมุกดาหาร
ครับผม
อุ้ยสุดยอดสุดยอด
สีมันคักอีหลีผมว่า
เนาะงามเนาะ
ครับไปพาพอดังๆได้เลยครับ
งามดี เนาะ
ครับผม
ใส่พวก
ครับ
สายแคระดังๆเลยสุดยอดเลยพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรพ่อสอน
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับผม
หกหนึ่งเก้าเก้าพ่อสอนมุกดาหารได้สายแคระมากพี่น้องเนาะ
ครับผม ตัวนั้น เอาหมื่นสองพันห้าร้อยด้วยครับตัวนี้
ฮะ โอ้ยังอีกว่ะ
แม่นครับสาวตัวนี้
หมื่นสองพันห้าร้อยเอ้า
สายวัฒนา
อีตัวหนึ่งพี่น้องตัวนี้สายพัฒนา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยของพ่อสอนมุกดาหารหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยได้ขึ้นหนุนสีสันตนโตดีดีพี่น้องสีดีค่ะ งามมือนี้เพิ่นได้ควายงามมา
สูงร้อยสิบแปดนี่แหละครับตัวนั้น
โอ้สูงประมาณร้อยสิบแปดหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสายพัฒนาได้พี่น้องตัวนี้อ่าเบิ้งค่ะๆพี่น้อง เบิ้งตนโตเพิ่นอ่าเบิ้งตนโตเพิ่นพี่น้องอ่องข้อชัดเจนพี่น้อง <laughs> เพิ่นเพิ่นตื่นสนามเพิ่นตื่นสนามอ่ะอ่าเบิ้งพี่น้องเบิ้งตนโตเพิ่นแข้งขาเพิ่นสิบสองห้าร้อยเนาะพอสอนเนาะ สิบสองห้าร้อยกับ
มัดต้นพ่อเพิ่นญาติเพิ่นเจ็บดัง
สองหมื่นห้าพันพี่น้องตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะตัวใหญ่ราคาถูกตัวหน่อยราคาแพงนี่คือสายแคระพี่น้องโอเคเลยของพอสอนเพิ่นได้มากมื้อนี้อ้าวมันหมาเด้อพอสอนเด้อขอบคุณหลายๆครับผมมันหมาครับผม ขออนุญาตครับผม บักผูน้อยสายใดนอนนี่ฮึ ครับเดี๋ยวเด้อสร้างอุดรเนาะ อุ้ยสายสร้างอุดรเปิดจังใดครับ สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดพันสายสร้างอุดรอุ้ยสูงงามเด้อพี่น้องสร้างอุดรบ่ธรรมดาพอเพิ่นพี่น้องงามครับพี่น้องผู้ดาต้นโตสูงประมาณเกือบบืนใส่ร้อยสามสิบเนาะหน้าตาต้นโตโอ้ร้อยสามสิบสามเลยพี่น้องโอ้หน้าตาต้นโตเพิ่น เปิดตั้งใดก่อนล่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน เพิ่นเปิดไว้พี่น้องควายงามตัวนี้พี่น้องโอ้สุดยอดพอพันเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์แปดหก สองสามสี่ ศูนย์หกสามหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นใดพี่น้องงามๆอ้าวขอบคุณหลายๆอ๋อตัวนี้ก็แม่นตัวนี้เปิดเท่าไหร่ โอ้เปิดเท่าไหร่ลูก สี่หมื่นสายใดคือลูก โอ้ป๋าปังแปดริ้วพี่น้องสายป๋าปังแปดริ้วสี่หมื่นเปิดเปิดไว้แม่สาวงามงามพี่น้องต้นโตดีดีสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกคือกันพี่น้องร้อยสามสิบกว่าคือกัน เจ้าอ่าทายาทเจ้าป๋าปังนี่พี่น้องป๋าปังแปดริ้วพี่น้องสายตะวันออกเป็นพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดสี่หมื่นซื้อๆเนาะลูกเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก ศูนย์แปดหก สองสามสี่ ศูนย์หกสามหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เอาขอบคุณหลายๆลูกมันมาฝากบ้านสมหวังชาแนลน้ำได้ลูกเด้ออ่าย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทั้งหมด ควายงามเพิ่นพี่น้องงามงาม <laughs> มาหาหอยยุ่ยบ้านนี่หอยยุ่ยได้จักโตมา
ได้มาสองตัว
โอ้ยควายงามกว่าสิมาหอดหอยยุ่ย <laughs> โอ้ยคือได้เป็นตาฮักเด้บาดนี่ป้าคือคนเลยบาดจะฮักทั้งสองเลย
คือคนเลยเนาะคือคน
ของผู้ชายก็งามของ
แม่นค่ะ
อ่า ของหอยยุ่ยก็งาม
งาม
มีแต่โตมงามพี่น้องสีสันถ่ายเนาะสุดยอดเลยพี่น้องบุ้ยเบิ่งควายเพิ่นงามพี่น้องควายงามเพิ่นสายใดหอยยุ่ยฮู้บ่
อันตัวนี้ลูกดาวสยาม
ดาวสยามเนาะอุ้ยดาวสยามงามงามแม่สาวหน่อยสีสันดีดี
ให้ลูกดีค่ะให้ลูก
สีดีสันดี
แม่ร้อยสี่สิบกว่าแต่ว่าส่งลูกดีมากค่ะ
โอ้ทรงลูกขนาดเนาะเบิ่งหน้าตาสวยคักอีหลีเด้อพี่น้องนี่ลูกดาวสยามเพิ่นพี่น้องต้นโตดีคักพี่น้อง
หนาหนาหนาคือพอแห้ง
อุ้ยเบิ่งหน้าหน้าหมอท้องชัดเจนเนาะสุดยอดเลยพี่น้องงามๆแม่สาวหน่อยเปิดจังไดตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย เบิ่งถ่ายเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้อง สุดยอดสุดยอด สายดาวสยามตัวพี่น้องตัวนี้สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยอ่ะมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งงามคือกันตัวนี้พี่น้องบ่ธรรมดาตัวนี้
ตัวนี้ลูกสาวเพชรลำโขงค่ะ
เพชรลำโขงเนาะ
แม่สายป่านสุรินทร์ค่ะ
สายอย่างก็แม่เพิ่น
แม่ว่าสายป่านสุรินทร์
สายปานสุรินทร์พี่น้องป้าสายปานสุรินทร์สายดังยาวเนาะยาวเนาะต้นโตดีครับพี่น้องโอ้โทษโทษครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งคักๆเปิดจังไหนตัวนี้
ตัวนี้เปิดซ้ำกันเลยค่ะสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยค่ะ
โอ้เปิดทอกัน สองตัวนี่ราคาเท่ากันสองห้าเก้าร้อยพี่น้อง
คู่นี้หาหมื่นต่อได้ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน โอ้เฉพาะคู่นึงนี่หาหมื่นซื้อโอ้พี่น้องลดมาอีกคันบ่ทันต่อกันลดแล้ว
ค่ะต่อได้ ลดได้อีกค่ะลดได้
ยังลดได้อีก
ส่งให้ฟรีอีกค่ะ
เปิดหาหมื่นยังต่อได้อีกพี่น้องโอ้ส่งให้ฟรีอีก
แถมเสื้อฟ้าอีกแล้ว
<laughs> บ่แถมบ่บ่แถมบ่ <laughs> ห้อยยุ่ยบ่ให้เสือฟาร์มบ่
โอ้ยเดี๋ยวอัน
เบิ่งช่วยเรา
รอบอันรอบหน้าหนูจะเอาเสือมาให้อยู่
<laughs> เบาเล่นเบาเล่น
จ้าบอบอหนูให้
ครับผม สองห้าเก้า สองห้าเก้าบุ้ยถ้าคู่นี่หาซื่อๆพี่น้อง ถ้าคู่นี่หาซื่อๆยังต่อรองได้อีกยังต่อรองอีก เพิ่นได้มามีแต่งามๆพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้ยุ่ย
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกแปดสองค่ะ
หกแปดสอง
เจ็ดห้าเก้าหก
เจ็ดห้าเก้าหกพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องงามงามงามทั้งสองคนสองตัวพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ค่ะขอบคุณ
งามมีดีพี่น้องครับผมอ่ะ เป็นบรรยากาศการซื้อกัน
เดี๋ยวหนูเอาเสือมาให้ใส่ใส่ไหน
บ่ยากบ่ยากเด้อบ่ยากบ่ยากเบาซื่อๆเฮ้
ใส่ L ใส่ได้ไหม เดี๋ยวใส่ใส่ L เนาะ
โอเคโอเคขอบคุณล่วงหน้า
หนาด้วย
ครับผม แม่สาวบ่นี่ โอ้แม่สาวหน่อยเปิดจังใด สิบเก้าโอ้สิบเก้าพี่น้องงามอีหลีเด้อพี่น้องตัวนี้สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แม่สาวหน่อยต้นโตดีเบิดล่ะโอ้หมานครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นโตสิบเก้าเนาะโอ้ราคาสิบเก้าพี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นพี่น้องสุดยอดสุดยอด อ่ะเบิ่งพี่น้องสูงอยู่ประมาณเกือบร้อยยี่บืนใส่พี่น้องต้นโตยาวดีพี่น้องไปตาไปเป็นแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์เอาไปพัฒนาต่อยอดได้เลยสิบเก้าซื้อๆราคาดีเนาะราคาพอต่อรองเพิ่นพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดสองศูนย์ หกแปดสี่ห้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม ได้ลูกตัวนี้
เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเนาะเพิ่นเปิดไว้สิบเอ็ดสายใดเฮ้อ
ค่ะผสมเป็นแล้วสายอันลูกดาวซีพี่แม่เป็นสายเบิ่มค่ะ
โอ้โอ้แม่เป็นสายเบิ่มดาวซี่พี่แม่เป็นสายเบิ่มแต่ว่าหน้าสุดยอดเนาะหน้าตาตนโตรอครับพี่น้องสูงประมาณร้อยห้าสิบได้สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งควายสายพอพันธุ์พี่น้องสุดยอดสิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเพิ่นเปิดไว้ใหญ่ยาวงามพี่น้องพูดอ่ะสุดยอดเลยเบิ่งเครื่องเพิ่นเพิ่นใส่งานได้ล่ะใส่งานอะไรเนาะ
ค่ะ
โอ้ใส่งานได้เลยพี่น้องเบิ่งตนโตเพิ่นผสมแล้วมีผลงานแล้วโอ้หน้ารอครับเนาะเบิ่งหน้าเพิ่นรอครับพี่น้องพูดอ่ะหน้ารอครับอุ้ยพี่น้อง
ค่ะ ผสมเป็นแล้วค่ะ สิบสามเดือนค่ะ ฟันน้ำนมอยู่
โอ้พี่น้องพูดอ่ะ สุดยอดสุดยอด
สูงร้อยสี่สิบเก้า
สูงเท่าไหร่ก่อน
ร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
ร้อยสี่สิบเก้าเกือบร้อยห้าสิบพี่น้องฟันน้ำนมอยู่ในพี่น้องพูดอ่ะแต่ว่าเพิ่นมีผลงานแล้ว อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ได้ค่ะ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
ศูนย์หนึ่งหกแปด
ศูนย์หนึ่งหกแปดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดควายรอควายงามสายพัฒนาสายพอพันธุ์พี่น้องเอาไปเขาคอเขาฟาร์มเอาไปเป็นพอขอกพอขายขอบคุณหลายๆมันครับผม รถขั้นบางใหญ่ รถขั้นบางใหญ่ <laughs> รถขั้นบางใหญ่ เอาออกซะก่อนลูกเอาซะก่อนรถขั้นใหญ่ก็รถขั้นใหญ่ เป้ยมาใหญ่แต่รถเพิ่นว่านี่ อ่ะบ้านสมหวังชาแนลภาพพี่บ้านน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมภูบุตรคลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเนาะพี่น้องเนาะควายพ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินกันสวัสดีครับ